ว่านี่คือภาวะภูมิแพ้หรือแพ้อากาศที่ไม่ใช่อาการหวัดนะคะ แต่หลายคนเข้าใจว่าตัวเองอ่ะเป็นหวัดอยู่บ่อยๆ สัญญาณเตือนข้อแรกที่จะบ่งบอกว่าเราเป็นภูมิแพ้นะคะ เวลาตื่นขึ้นมาตอนเช้า ต้องขยี้ตาคันหัวตามากๆนะคะ บางทีเนี่ยก็จะคันแบบทั้งเบ้าตาถุงใต้ตาจะปูดมากเป็นพิเศษ ไปหาซื้อครีมทาใต้ตามาเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้น 2. คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยตื่นขึ้นมาตอนเช้า จะมีน้ำมูกไหลใสๆหรือบางทีเนี่ยน้ำมูกไม่ไหล แต่จะมีอาการคัดแน่นจมูก หายใจลำบาก จามฮัดชิ่วตอนเช้า อาการที่ 3 ค่ะ จะมีอาการคันคอ คันลิ้น คันเพดานปากนะคะ แล้วก็จะรู้สึกเลยว่ามีอาการไอแห้งๆนะ ไอแบบไม่มีเสลดนะ ไอเหมือนคนที่แบบเป็นหวัดนะคะ แต่จริงๆแล้วอาการนี้ไม่ใช่หวัดค่ะ คือภาวะภูมิแพ้นั่นเอง ข้อที่ 4 ค่ะ คนเป็นภูมิแพ้เนี่ยจะดูไม่ยาก บางทีเนี่ยจะขึ้นผื่นตามตัวโดยที่ไม่ทราบสาเหตุค่ะ อาจจะเป็นผื่นเรียบ หรือบางทีจะเป็นผื่นนูนเหมือนลมพิษนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ คนที่เป็นภูมิแพ้จะมีเป็นตุ่มน้ำใสๆนะคะ ขึ้นที่ฝ่ามือฝ่าเท้า และจะขึ้นมากเป็นพิเศษในตอนที่เรานอนดึกหรือพักผ่อนน้อยมีความเครียดสะสมนะคะ สำหรับใครที่มีอาการเหล่านี้อยู่นะคะนี่คือสัญญาณเตือนของภูมิแพ้ลองหาตัวช่วยนะคะ เขาชื่อว่า iWis Innertive Plus นะคะ จะให้คุณประโยชน์ที่มากกว่าวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมเขาเป็นวิตามินซีที่ได้จากธรรมชาติ 100%เขาจะไปเสริมภูมิเพื่อจัดการกับภาวะภูมิแพ้แบบครบวงจร จึงเห็นผลดีกว่าการกินวิตามินซีแบบสังเคราะห์ทั่วไป ข้อดีของ iWis Innertive Plus คือเราสามารถทานยาวๆได้ เพราะว่าเขาละลายในน้ำขับออกทางปัสสาวะ ไม่สะสมในร่างกาย เขามีสารสกัดที่ชื่อว่าเซเลเนียมบำรุงตับ เวลาที่เราทานเข้าไปแล้วเนี่ย เขาจะทำให้ตับของเราอะทำงานได้ดีขึ้น จะรู้สึกเลยว่าสดชื่นขึ้น เพราะว่าเขาบำรุงดวงตาด้วยทำให้เรานอนหลับกลางคืนเนี่ย นอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็สดชื่นค่ะ สมองปลอดโปร่งไม่ค่อยปวดหัวนะคะ ใครอยากทานลองไปหาทานดูนะ เขาชื่อว่า iWis Innertive Plus นะ ทานง่ายมากๆนะคะ อันนี้แนะนำเลย